ปราสาทตาเมืองธมเดือด เมื่อมีหญิงสาวแต่งตัวคล้ายชาวบ้านคนหนึ่ง มาชี้หน้าด่าทหารไทย แล้วก็ไล่ให้ทหารไทยออกไปจากพื้นที่นั้น ว่าทหารไทยเราไปรุกล้ำดินแดนของประเทศกัมพูชา แต่ที่ยืนอยู่ตรงนั้นมันเป็นที่ ของประเทศไทยและดินแดนของประเทศไทย นางเองหญิงสาวคนนั้นก็ยังยืนอยู่ในดินแดนของประเทศไทย แต่กล้าที่จะมาชี้หน้าด่าทหารไทยเรา แล้วก็ไล่ให้ทหารไทยเราเนี่ยออกไปจากตรงนั้น แล้วทหารไทยเราก็ชี้หน้าด่ากลับไปว่าชี้หน้าใคร แล้วก็ขึ้นเสียงใส่ทหารไทยเราทั้งที่มีชาวทหารเขมรมาดึงนางไปต้องหลายหน แล้วนางก็ยังกลับมาก็ยังมาด่าให้ทหารไทยเราอีกเหมือนเดิม เรื่องราวก็เลยเกิดเรื่องใหญ่โตขึ้นมา แต่ทีเนี้ย พอมารู้ทีหลังว่าหญิงคนเนี้ยไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดา แต่นางเป็นถึงหลานสาวของเจ้านโรดมสีหนุ นางก็คือนางชื่อนโรดมแทนโมนิก้านะคะ เป็นหลานสาวของเจ้านโรดมสีหนุของเขมรที่ตอนนี้ไปอยู่ต่างประเทศ เป็นหลานสาวของเจ้านโรดมสีหนุถึงได้กล้าที่จะมาชี้หน้าด่าให้ทหารไทยเราแล้วก็ แสดงอำนาจบาดใหญ่เพื่อที่จะให้ทหารไทยเรากลัว แต่ไม่มีใครกลัวนางนะคะ ในที่สุดนางก็โดนทหารของตัวเอง ฝ่ายตัวเองลากออกไปจากสถานที่นั้นก่อนที่เรื่องราวนั้นจะบานปลายใหญ่โตออกไปนะคะ ทีนี้เราก็ได้รู้กันแล้วว่านางพูดตรงนี้ นางก็คือนโรดมแทนโมนิก้าหลานสาวของเจ้าสีหนุนั่นเอง